มายินดีด้วยกับกชเบล กับทีมมิสแกรนด์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาพูดถึงความรู้สึกกันก่อนเลยกชเบลค่ะ
วินาทีมงลงตอนนั้น
ยังไงบ้าง
อย่าเดินอย่าเดินอย่า
รู้สึกช็อกค่ะ
ทำไมกล้องสาม
เดิน
ตกใจ
ไทยโดน
ไม่คิดว่าเป็นเรา คือแค่เข้า top หกก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วอะ
อุ้ย
เออ
โดนเซ็ตตัวสุดฤทธิ์
ไม่เก่งนะคะพอแบบมาถึงจับมือพี่เชนก็พี่เชนหนูมาถึงขนาดนี้เลยเหรอ เชนก็แบบเราสองคนก็คือจับมือกันไปชมกันไป
ใช่ใช่
ชมอะไรกันอยู่บนเวที คุยอะไรกันครับ
ก็บอกว่าวันนี้ไม่ว่าใครจะได้หนูดีใจแล้วหนูก็มีพี่เอ็มเป็นแรงบันดาลใจ
ใช่ก็บอกว่าเขาเก่งแล้วค่ะแล้วก็ไม่ได้แปลกใจเลยที่เขามา
ยาก ยากมากเลย ก็ตอนรู้ก็ยังรู้สึกตกใจแล้วก็ช็อกมากๆค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณโอกาสที่
สัญญาณต่างเลย
คณะกรรมการรางวัลที่ ให้โอกาสหนูได้เข้ามาเป็นตัวแทนของประเทศไทย
มาในวันนี้แล้วมาได้มงแล้วเนี่ย อะไร
คนยังไม่เข้ามาดูเลย
อะไรทำให้หนูคิดว่าหนูก่อน
เขาไม่มีสัญญาณ
ค่ะ
หนูรู้สึกว่าหนูมีความเป็นผู้นำและหนูก็และหนูก็มีความพร้อมที่อยากจะพาเพื่อนๆในทีมเนี่ย
คนไลค์หมดเลย
ทำงานให้กับองค์กรเราพร้อมลุย
เหนื่อยไหมกว่าจะได้มงนี้มา
เหนื่อยไหมหรอ หนูรู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่อะเออทุกอย่างมีอะไรเราก็เต็มที่กับทุกสิ่ง ก็ตรงนี้แหละมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ป๊าป๊ารวมถึงพี่ฟ้าแล้วก็ทุกๆคนมองว่าตัวเรามีศักยภาพที่จะเป็นผู้นำให้กับองค์กร
บนเวทีเมื่อกี้เห็นพี่ณวัฒน์เดินเข้าไปก่อน พูดอะไรบ้าง
เขาบอกว่ายิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆคือคือหนูอะเข้าใจว่าเรายิ้มแบบ
เออ
มันเนี่ยพอแล้วป๊าป๊าบอกไม่ ให้อ้าปากเยอะๆค่ะ
ถามจริงๆตอนอยู่บน อยู่ตรงจุดที่จับมือกันคิดว่าตัวเอง ในใจ
ตอนแรกไม่ได้คิดตอนแรกไม่ได้
ลอย สัญญาณไม่ขึ้นเลย
แต่พอ จุด ที่ผมแบบนี้ที่พอแรงสีมันลอยขึ้นแล้วกำลังหมุนปุ๊บแล้วพอพี่แชมป์ประกาศว่าและมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบ
พี่แมทธิวพี่แมทธิว
แมทธิวพี่แมทธิว
พี่แมทธิวประกาศว่าเออมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบห้าได้แก่
เออ
ส่งสัญญาณไม่สำเร็จด้วย
หนูก็ เริ่มมีความ จะเป็นแค่หรือเปล่า แล้วพอเป็นชื่อเรามาก็รู้สึก
กับตำนาน back to back ครั้งแรกบนเวที ภูเก็ตมอบมงให้ภูเก็ตส่งต่อ
ก็ หันไปกระซิบพี่หลิง พี่หลิง
เออ
เราสร้างตำนานประวัติศาสตร์ คืออย่างที่บอกค่ะว่าไม่ว่าจะสายสะพายไหนก็แล้วแต่ ป๊าเขาไม่ได้ดูค่ะมีแต่สะพายดูแล้วว่าทำไมก็คงได้ถ้าตัวนางงามมีศักยภาพมีเรื่องความสามารถ ที่พร้อมจะเป็นแรงขับเคลื่อนหรือว่า
ไลฟ์
พร้อมที่จะทำงานให้กับ
ไลฟ์ใหม่
องค์กรมิสแกรนด์ ดังนั้น วันนี้หนูดีใจมากๆเพราะว่าพ่อกบจะต้องทำตามสัญญา
นั่นคือ
คือ
ตัด skinhead ค่ะ
โอ้ จริงปะ
จริงค่ะ
เขาบนไว้เหรอ
คือคือหนูจะบอกก่อนว่า วันนี้หนูตั้งใจไม่เข้าเฟซเลย
ค่ะ
เพราะว่าเราอยากให้ทุกอย่างให้มันโล่งที่สุด วันนี้หนูมองแค่ว่าหนูมาทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุดเราภูมิใจในตัวเองมาก
แสดงว่าเน็ตมาแล้วคนขึ้นแล้ว
แต่จังหวะหนึ่งมันเผลอแบบมันลั่น
แล้วเกลียดมันมีคนจะไม่ดูได้ยังไง
มันปั้งปุ๊บแล้วไปเห็นโพสต์
เออ
ว่าถ้ากชเบลมง มิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบห้า ก็จะตัด skinhead
อืม
ก็
ชุด
ก็อย่าลืมทำตามสัญญานะคะ
เออ เอามามากันที่เซมาก
ค่ะ
สู้เต็มที่มากวันนี้
หนูก็ดีใจค่ะที่มาเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดค่ะ
เออเป็นไงบ้างกับ กับการประกวดกับการชิงมงกุฎ
ตอนนี้เมื่อยขามากเลยค่ะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลค่ะรู้สึกว่าทำเต็มที่ทุกวันเหมือนกัน แล้วก็เอาจริงๆหนูเป็นคนที่ไม่กดดันเลยตลอดการประกวดจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความรู้สึกกดดัน แล้วก็ไม่ได้รู้สึกในด้านลบด้านไหนเลยหลายคนก็ถามว่าโอเคไหมอะไรแบบเนี้ยแต่ความจริงแล้วเราโอเคมากๆ คือมันประหลาดมากที่ตอนที่เรายืนอะเรารู้สึกว่าเราได้คิดทุกอย่างแล้ว แล้วแต่ผลการตัดสินออกมา เรารู้สึกว่ามันโล่งมากแล้วก็ถึงตอนนี้ค่ะหนูคิดอย่างเดียวเลยว่าหนูได้เข้าทีมอนาคตหนูจะสดใส หนูเลยคิดว่าการประกวดที่ผ่านมาค่ะ เป็นหนึ่งในบทเดินทางที่หนูภูมิใจที่สุดค่ะ
อะไรอะไรใน การประกวดครั้งนี้ที่เซมบอกว่ามัน คิดว่ามัน มันยากมันกว่าจะข้ามไปได้ มากที่สุด
น่าจะเป็นความกังวลก่อนทุกรอบที่หนูต้องเดินชุดว่ายน้ำ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เพราะว่าสำหรับหนูอ่ะการกลับมามันคือการกลับมารักตัวเองแล้วยิ่งเห็นว่าเราพัฒนามากขึ้นคนเห็นความพยายามอะค่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าพอใจแล้วก็ดีใจที่คนเขาอาจจะไม่ได้ชื่นชอบเรานะ
เออ
แต่เขายอมรับว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันพยายามจริงๆมันเหมือนคนเห็นคุณค่าในตัวเราเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แต่อย่างแต่อย่างที่บอกหลายคนก็มองว่าหนูก็เป็นหนึ่งในคนที่สามารถคว้ามงกุฎ
ค่ะ
ได้เรียกบอก
ก็มันก็เป็นมงเหมือนกันค่ะที่อยู่บนหัวหนู คือหนูอยากจะบอกว่ามันไม่ได้จบที่วันนี้พรุ่งนี้อะค่ะ แน่นอนว่าหน้าที่คนมงนะคะ คือคนในประเทศที่จะไปประกวดต่อเราก็ต้องเชียร์ส่วนชีวิตหนูก็จะเดินทางต่อไปอ่าไม่รู้จะไปเวอินเตอร์ไหมแต่ว่ายังไงอะค่ะจะมีบทบาทอยู่ที่รอคออยู่แน่นอน แล้วก็สำหรับตำแหน่งรองหนึ่งและมิสแกรนด์ขอนแก่นที่ยังคงมีวาระการดำรงตำแหน่งอยู่นะคะหนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะไม่ให้สูญเสียไปเลยสักวินาทีเดียวเพราะว่าหนูรักในองค์กรนี้อยากจะทำงานที่สำคัญคืออยากให้คนขอนแก่นภูมิใจค่ะ
หมอบ้างหมอเจ
อ่ามามา
มาแล้ว
อีกแล้วเหรอ
เป็นไงบ้างลูกข้ามผ่านทุกดราม่ามามาถึงตรงนี้ได้
ก็ดีใจมากที่สุดในชีวิตที่สุดในโลกจักรวาลพิภพชั้นฟ้า
ตอนยืนด้วยกันก็คุยกันอยู่นะก็แบบได้ทำงานด้วยกันแล้วนะได้ทำงานด้วยกันแล้ว
ดีใจมาก ใช่ ดีใจมากๆ คือการได้เข้ามา top three นะคะ มันมันเกินคาดหนูมาก แล้วสิ่งหนึ่งที่ดีใจเลยคือบอกกับเราว่าขอบอสชอยได้บอสชอยจริง
โอ้
ว้า
จริง เพราะว่าตอนสมัยที่หนูลงคือตนั้นเนาะอยากอยากได้น้องคูณแต่เราได้น้องปางแล้วเหมือนป๊าป๊าสานฝันแบบว่าสิ่งที่ขอได้จริงๆนะคะ
ย
แล้วก็ตอนนี้คือพร้อมทำงานที่สุดเลยในวัย ยี่สิบ ตรงนี้นะคะ ได้มาเป็นลูกบอสจริงๆแล้วเนาะพวกเราทั้งสิบเอ็ดคนเนาะได้ทำงานกับบอสจริงๆแล้วก็จะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดแล้วก็ขอบคุณแม่ๆด้อมนะคะ ที่ส่งหนูมาจนถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณทางด้อมผู้ติดตามทุกคนที่ส่งหนูเลี้ยงหนูมาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด สิบแปด จนตอนนี้ ยี่สิบ แล้ว แล้วก็ได้ทำความฝันสำเร็จครั้งหนึ่งของเด็กตุ้ยนุ้ยคนหนึ่งที่ได้มายืนเป็นมงแกรนด์ไทยแลนด์นะครอบความฝันตรงนี้ดีใจมากขอบคุณจริงๆ
อ่า story ส้มการันตีบอสชอยไหมคะ
เออ จริงไหมจริงไหม
อันนี้เรื่องจริง
เออ
อืมตอนตอนแรกก็หวั่นๆนะ ตอนตอนที่เขาประกาศว่าควีนภาคพี่แบมใช่ไหมคือคิดในใจว่าพี่แบมเองก็เข้าห้าแล้วอีกแบมนึงก็แบบตอนนั้นน่าจะขอควีนภาคเพราะว่าได้คนแรกมันไม่ต้องลุ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายได้บอสชอยก็ดีใจที่สุดค่ะสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานแล้วก็จะเสิร์ฟคอนเทนต์เป็น
พี่อัน
inspiration ให้กับน้องๆรุ่นถัดไปแน่นอน
ถือว่าถือว่าเราล้างอาถรรพ์นะบอสชอย
ค่ะ
จริง
ล้างอาถรรพ์บอสณวัฒน์
ใช่ก็บอกเลยว่าปีนี้ก็พูดกับพี่เบลอยู่ว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะแต่เราต้องขึ้นด้วยกันใช่
ใช่ใช่ใช่
คุ้มค่ากับ story ส้มไหมคะที่ได้ลงไป
คุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ
เออ
ได้ทำงานกับบอสเขาบอกว่ามงหนึ่งเจ็ดเจ็ดปี
เอาอยู่ไหม ห้าถึง
เออ
เจ็ดห้าถึงเจ็ดปีมงมงสามกี่ปี กี่ปีไม่รู้แต่หนูจะสร้างเงินให้ได้เยอะที่สุดเลยค่ะ
จริง จะสร้างเงินได้เยอะตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้เลย
พร้อมแล้วค่ะ ซี อี โอ จ้างได้นะคะ
เอ
เออขายของเลย
ออ่ะ
อ่ะ
ไม่ตอนนี้งานแน่นเลย
ไปกันที่ดาราสาวบ้าง
ดาราสาวโซแบม
อัสไตบอย
อ่ะ วันนี้
A Star is Born A Star is Born บอกแล้วเออ
กำเนิด กำเนิดแล้ว
กำเนิดแล้ว
กำเนิดแล้วนะคะ ก็อยากฝากทุกคนติดตามด้วยซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ
โอ้เข้าเลยเหรอ
เฮ้ย ก็ตะกี้พี่ฟ้าตอนก่อนจะลงเวทีพี่ฟ้าบอกเดี๋ยวเจอกันในซีรีส์นะคะนี่
โอ้
วันนี้หวานมากเลยเสิร์ฟลุคหวานสุด
ยังไงนะ
วันนี้เสิร์ฟลุคหวาน
ๆเสิร์ฟลุคหวานมาก
ใช่วันนี้เสิร์ฟหวานเพราะว่าบอกบอกในไลฟ์แล้วว่าเออสุดท้ายมา final อยากอยากเห็นแบบในลุคหวานเราก็เลยเสิร์ฟหวานให้แบบหวานน้ำตาลเลย
เป็นไงบ้างกับการประกวดครั้งนี้สำหรับสำหรับตัวแบม
ก่อนหน้านี้ถามว่ากดดันไหมตัวแบมเองก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองมากที่สุดในการประกวดนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขในทุกๆวันเลย แล้วก็พยายามปรับไปเรื่อยๆ ให้ทุกคนได้เห็นว่าเราสามารถมีแบบว่าเสิร์ฟไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เนี่ยค่ะก็เลยมีความสุขมากๆประกวดจนวันนี้คือร้องไห้กับเพื่อนกันเยอะมากเพราะว่าไม่คิดว่าจะมากันได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็มีความสุขมากๆ
พร้อมตั้งรับมือเตรียมความพร้อมกับการเป็น สไตล์ยังไงบ้าง
ว้าว รับมือกับการเป็นคนดัง
ตอนนี้ตอนนี้เป็น
เออ
star แล้วไง
ก็อยากฝากทุกคนเอ็นดูผู้หญิงคนนี้นะคะ เพราะว่าแบมผ่านอะไรมาเยอะมากๆจริงๆ จน
จนวันนี้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในการการแสดงการเป็นบทบาทในนางงามหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะเปิดรับแล้วก็รักน้องแบมคนนี้หน่อยนะคะ
ออร่าวันนี้ที่มันแบบเปล่งประกายคือเราไปอาบแสงจันทร์มาใช่ไหมลูก
ก็มีก็มีไปมูมามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็ทุกเช้าก็จะแบบชอบทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะมากันที่
คณา
คณาบ้างลูก
นักสู้สาวของเรา
นักสู้สาว
เป็นยังไงบ้างลูกสำเร็จแล้ว
ในที่สุดก็ได้เข้ามงแล้ว
สำเร็จแล้ว
ค่ะคุณแม่
ถ้ามีข่าวเกาเหลาคือเรื่องมัน
ก็คือว่า
เอาไหมลูก
อันดับแรกนะคะหนูภูมิใจมากๆจริงๆค่ะเพราะว่าหนูเป็นตัวแทนของผู้หญิงสู้นะคะ มั่นใจเลยว่าผู้หญิงคนนี้สู้ทุกทางจริงๆค่ะ เพื่อเพื่อมงเพื่อพิชิตมงกุฎอันนี้มา แล้วก็ มาเกินกว่าที่คิดไปมากค่ะ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยต้องพูดตรงว่าคณาเองกลับมาในปีนี้นะคะ อยากกลับมาเป็นคณาในเวอร์ชันที่ทุกคนรู้จัก อยากเป็นคณาที่ทุกคนรัก
มันสั่นเลย
ในตัวเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ปีนี้นะคะหนูกลับมาพร้อมกับคณาในเวอร์ชันที่ดีที่สุด ขอบคุณนะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูผู้หญิงคนนี้ขอให้เปิดใจในผู้หญิงคนนี้เถอะ
เหนื่อยไหมลูกกว่าจะได้มงกุฎนี้มา
เหนื่อยค่ะ <laughs> เพราะว่าแบบหนูปรับทุกทางเลยนะคะ เพราะว่าตอนหนูปรับทั้ง beauty body brain ก็คือ
ตัวขาไม่เสถียรอีกแล้ว
business ทุกอย่างนะคะ ขายของไม่ได้ก็ต้องขายของให้ได้ค่ะ ทุกแคมเปญก็ผ่านให้มันหมดค่ะ
กับตำแหน่งกับทีมที่เราได้เข้าร่วม
ก็คือตอนนี้นะคะหนูก็พูดตรงว่าหนูพร้อมทำงานทุกด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการแสดงเนาะ ซี อี โอ นะคะ หรือว่าแบบท่านใดที่อยากสนับสนุนผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะพร้อมทำงานมากๆค่ะ
อืม
อยากมีเงินมากเลยค่ะ อยากรวยแล้วค่ะ
เออ
รวยรวยแล้ว
เลย
มงกุฎ
รวยแล้ว
อยากรวย
อยาก
เข้ามา
แล้ว
รวยแล้ว
อยู่ที่นี่ก็คือรวยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เออ
อ่ะ
กชเบลค่ะ
ค่ะ
มงแล้วรางวงรางวัลติดไม้ติดมือกลับไป
เยอะมาก
มาก
ที่สุดเลย
นับนับได้กี่รางวัลครับล่าสุด
ไม่แบ่งเพื่อนเลย
เอ่อโทษนะคะข้างหลังเนี่ยวิ่งกันหูดับตับไหม ไม่ได้นับเลยค่ะว่าเงินได้กี่รางวัลจะสะพายกี่จะสะพายได้กี่
เออ
อันนี้คือที่หนึ่งที่รวยที่สุดหรือเปล่าคะ
โอ
ใช่ใช่
โอ้
ใช่
อ่าเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวขออนุญาต
ไปนับ
กลับไปนับก่อนแล้วเดี๋ยวจะรีบอัปเดต
เฮ้ยตกใจมากนะที่เลี้ยง
ได้คือสิ่งแรกเลยนะที่แบบตอบคำถามเสร็จแบบเข้าแบบมีถึง วิ่งหมูกระทะอยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะ
โอ้โห เออ
พี่เบลจะเป็นเจ้ามือพวกเรา
พร้อม
ได้เย้
เออ
พี่พร้อม
พวกพี่ล่ะลูก
พี่พร้อมพี่พี่รวยแล้วลูก
เมนูเมนูแรกที่อยากกินคือหมูกระทะเลยเหรอ
อ่า
งั้น
ใช่ค่ะคือปกติชอบทานหมูกระทะ
น้องกูเลี้ยง
อืม
แต่พอมาเก็บตัวมาสามสิบกว่าวันไม่ได้กินอีกเลย
เออถามจริงๆนอกจากความสวยความสามารถ มีไปหมู่บ้างไหมสำหรับกชเบล
ก็เมื่อกี้พอได้เสร็จปุ๊บก็นึกถึง
ใช่
เจ้าที่เจ้าทางที่ ข้างหน้าตรงจุดนี้แล้วก็ระบบข้าง
ไปไปว่าไปว่าไป ไปว่าไปบนบานว่า
ก็บนแล้วเรียบร้อยค่ะบนก่อนขึ้นเวทีปกติก็ไม่ไม่บนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอพอวันนี้ปุ๊บแค่รู้สึกว่า อ่ะสักตั้ง
เออ
แล้ว
ก็เลยบนเลยปุ๊บเมื่อกี้ก็คิดว่าเอาละ เออ ต้องแก้บนละอะไรอย่างนี้
เออแล้วแล้วเรา
ไปบนอะไรไว้
ชุดใหญ่
แล้วเราต้องไปแก้บนที่อุบลไหมคะที่ว่าแฟนคลับบนไว้
โอ้
แฟนคลับบนไว้ว่าถ้าเราได้มงจะให้เราไปแก้บนแต่แฟนคลับไม่ได้แก้ให้
ใช่
เอ้า
แฟนคลับมาจากอุบลค่ะ
ไปบนไว้
บอกว่าถ้ากชเบลมงจะให้กชเบลไปแก้บนที่อุบล
อ่ะ แต่ถามคุณจะไป
แต่เจ้าตัวไม่ไป
ไม่ไป
เออ
เอ๊ะเอ๊ะหนูก็เลยไม่แน่ใจว่า
แปลกแปลก
ต้องรับไหม
แปลกแปลก
ก็รอรอรอดู
เออ
แต่เดี๋ยวขอแก้บนที่นี่ก่อน
บอกได้ไหม
ให้ มิสแกรนด์
อ่ะ
ไม่หมายถึงว่าต้องไปแก้อะไร
ไปบนอะไร
อ๋อแก้เหรอ อ๋อเราบอกได้เลยใช่ไหม
บอกได้บอกได้มงแล้วบอกได้ลูก
มงแล้ว
เจ้าที่เปิดทางแล้ว
ก็คือ บนเป็นไข่มังกร ดอกบัวหนึ่งพวงยางระยงด้วยหนึ่ง แล้วก็เครื่องเซ่นไหว้
อันนี้อันนี้ก็คือ เอาไปทำปีหน้าได้ สำหรับรุ่นน้อง
พูดไปแล้วเรียบร้อยก็เลยเมื่อกี้ก็แอบรู้สึกเหมือนกันว่า เดี๋ยวเริ่มสั่งเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอ
กลัวไข่ไม่พอ
เออ
จริงๆกชเบลเป็นครั้งแรกของการประกวดมิสแกรนด์ที่เราได้รางวัลจากสปอนเซอร์เยอะที่สุด
ก็จริงๆต้องบอกว่าอันนี้เป็นปีแรกที่เบลมา ด้วย แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆเบลไม่รู้หรอกว่าตัวเราได้รางวัลเยอะขนาดไหนแล้วตอนนี้แต่ก็ คือก็เรียกออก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 ว่า พี่ๆพอจะนับไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนทางบ้านนับให้
พี่ๆพอทราบไหมคะ
ประมาณเกือบสิบอยู่นะ
สิบบวก
สิบ
สิบบวกเลยเหรอคะ
สิบ สิบรอบแรกห้าอยู่
ก็ดีใจ
สี่
ขอบคุณขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณทุกท่านที่ แล้วก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่สุดค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
อ่ะมง
หนูทำได้แล้ว บี ทู บี แล้วค่ะ
เออ อ่ะคนมงมั้งคนมงเนี่ยมันมาพร้อมกับ ทุกอย่างอะเนาะกระแสดราม่า
ความกดดัน
ดีทั้ง ลบ พร้อมยังไงบ้าง
หนูว่าหนูมีดราม่ามีกระแสมาตั้งแต่ตอนหนูประกาศแล้ว มันก็เหมือนเป็นการฝึกซ้อมแล้วก็เตรียมตัว
แต่เมื่อกี้
เหมือน
อยู่บนหัวนางก็ใช่เลย
ทำให้เราเข้าใจโลกมากยิ่งขึ้นในส่วนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องดูคนอื่นมากหรอก เราก็ต้องคัดเลือก feedback ว่าไหนสามารถเอามาพัฒนา ให้เราดีมากขึ้นได้อันไหนที่อ่านไปปุ๊บแล้วรู้สึกว่ามันมันเป็นเชิงลบอย่างเดียวเราก็
อย่างเราย้อนกลับไปในเรื่องของการตอบคำถามนะตอนนี้ ทั้งห้าคนนึกถึงอะไรอยู่
อย่างเดียวเลยนะคะ สติ อย่างเดียวเลยนะคะเราต้องมีสติ
อืม
พูดกับพูด พูดกับ แล้วก็มองเข้าไปในตัว แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่แบบ
ไม่ใช่
ชี้มา
ใช่ไหม
พูดตอบได้แค่นั้นคือโล่งอกแล้วค่ะไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร
วันนี้
หนูไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะตามปกติก็พยายามไม่คิดอะไรมากเพราะว่าถ้าเรา ฟังคำตอบแล้วเราคิดทันทีอ่ะแล้วเราเกิดไปลืมเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปถึงหน้าไมค์แล้วตะกุกตะกุกตะกักว่าเออฉันพูดอะไรไปนะความคิดที่แล้วมันดีกว่านี้หรือเปล่าหนูเลยพยายามทำหัวโล่งๆไว้ค่ะแล้วก็ตอบตอนนั้นเลยค่ะ
แบบแบบ
แบมตอบคนแรก
หนูบอกเลยว่าคำถามยากมาก
คนแรก
แบบเก่งมากนะ
ยากมากแล้ว
คน
แต่เราจับ
ตอบคน
แรกด้วย
แต่เราจับใจความได้นะเราจับใจความได้
แรก เฮ้ยได้ใช่ไหมคะ
ใช่
คือแบบก็ตกใจกับตัวเองเหมือนกันนะว่าทำไมถึงตอบได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ช็อตไมค์ด้วยแล้วคนแรกแล้วคำถามคือเป็นคำถามที่ยากกว่าจะจับใจความมาขมวดได้ว่าแบบเราควรจะตอบยังไงให้ครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอสุดท้ายก็ตอบได้ลงได้ก็คือดีใจแบบภูมิใจในตัวเองมากว่าแบบวันนี้เราทำสำเร็จนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะได้ที่อะไรก็คือเต็มเต็มที่แล้ว
อ่ะ
สาวหมอหมอแจง
แจเหมาะแจนอะไรยังไงลูก
ไงลูกวินาทีตอบคำถาม
มีอะไรจะพูดไหมลูก
น้องแจนเท่ากับทาง Chat จี พี ที
<laughs>
ไม่เมื่อวานก็คือพอมีประเด็นแผ่นดินไหวหนูก็ไปอ่านทุก list ทุกรายการทุกข้อที่เกิดขึ้นของกฎหมายตอนนั้น และด้วยความว่าหลังๆมาตั้งแต่ประกวด Miss Grand นะคะ คือการซ้อมตอบคำถามการตามคำถามตามกระแสที่เกิดขึ้น ซึ่งตัวหนูอ่อนการเมืองหนูก็เลยหันมาดูเรื่องการเมืองดูว่าประเด็นที่เกิดขึ้นมันมีเกี่ยวอะไรกับการเมืองบ้าง มีเกี่ยวกับแบบรัฐบาลนายกยังไงนะคะ แต่มา นี่แหละ
คำว่า
หนูงงว่าภาษาไทยหนูได้เกรดสี่ได้ยังไง
ลูก หนูลืมอ่านสุภาหนูลืมทำการบ้านสุภาษิต
ใช่ คือหนูอะพยายามคิดว่าเฮ้ย trick การตอบคำถามแกรนเนี่ยเราต้องจบให้คมต้องจบให้คม
เออ
ตอนเราแบบบอสก็มีมาเปรยๆเนาะเรา
ตอน
เออ
ลงไปแล้วก็เอ้ยใช้คำพูดอะไรดี
เออ
ก็ไป search ไป search โอเคโอเควัวตายเนี่ยเห็นไหมยังลืมแล้ววัวหายล้อมคอก
วัว วัวหาย
เออ
แล้วฉันจะไปพูดว่าวัวตายควายล้มมันวนแล้วตอนนั้นพอหนูพูดว่าวัวตายในใจหนูแบบ oh my god
แล้วแล้ววัวไปไหนแล้ววัวไปไหน
เอาละ แล้วแล้วคนในหอก็พยายามตะโกนว่าวัวหายวัวหายวัวหายว่าวัวหายคอกล้อมไม่ใช่วัวหายล้อมคอก
เออ
ก็จบนะเออ
ตอนนี้ตามหาวัวเจอหรือยังลูก
ตอนนี้วัวตุยหมดคอกแล้ว
นาละลูก
กนาละลูก
การตอบคำถาม
ใช่ คือตอนคือคำถามเนี่ยต้องบอกว่ารู้สึกภูมิใจในตัวเองที่พัฒนาขึ้นมาค่ะ แล้วก็ คำถามเนี่ยเป็นคำถามที่รู้สึกว่ายากมาก แต่ว่าสิ่งที่หนู present ออกไปก็คือตามใจที่คิดไปค่ะ แต่อาจจะมีแบบว่าพูดพูดไม่ ไม่ค่อยจะ
ไม่คมเท่าไหร่เออ
เนี่ยแหละไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่เพราะหนูเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้
เออ แต่จริงๆ
ก็ตรงคอนเซ็ปต์ค่ะคณะเท่ากับ
แต่แต่แต่ถือว่าทำได้ดีแต่ถือ
ตรงคอนเซ็ปต์
แต่ถือว่าทำได้ดีกว่าที่ผ่านมา
เก่งมาก
อ่าใช่ค่ะแล้ว ค่ะขอบคุณนะคะ รู้สึกว่าภูมิใจค่ะ พัฒนาตัวเองขึ้น
อ่ะอย่างกชเบลก่อนหน้านี้ก็มีคำบูลลี่ต่างๆเนาะวันนี้เราจะก้าวข้ามคำบูลลี่ยังไงได้บ้างลูกกับเรื่องหุ่นเรื่องรูปร่างของเราอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ก้าวข้ามก็คงไม่มาถึงจุดนี้ค่ะก่อนอื่นเลยผู้หญิงทุกคนหรือมนุษย์ทุกคนมีคุณค่าชีวิต
เออ อืม
แล้วรู้ว่าตัวเรามีคุณค่ามากแค่ไหนเราสามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้เราสามารถสร้างผลงานชิ้นโบแดงเราสามารถเป็น Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้าได้ ได้ เริ่มจากการเชื่อในตัวเองด้วยนะคะใครที่ไม่มั่นใจในตัวเองใครที่ยังมีคำเหล่านี้คำสบประมาทคำดูถูกคำบูลลี่มากมายที่ติดอยู่ในใจ ดูพี่เบลไว้เป็นตัวอย่าง เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราเชื่อมั่นในศักยภาพ เราเชื่อว่าเราทำได้แค่นี้ง่ายๆตัวเล็กเป็นไม่ได้หรอก หน้าไม่สวยจมูกไม่สวย ผิวหรืออะไรก็แล้วแต่การศึกษาภาษา ทุกๆอย่าง คนที่ตัดสิน คือเจ้าของดังนั้น ตอนนี้ใครที่กำลังฟังพี่เบลอยู่แล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเอง ลงมือทำตอนนี้เลยเท่านั้น มันเลิศที่สุดที่ทำได้
จะกลับไปเล่นละครสั้นไหม
หลังจากนี้
เออคำถามเนี้ย
แฟนๆละครสั้น
คำถามเนี้ยหนูเจอ
คือจะไม่เล่นแล้วเหรอ
ไม่ใช่พี่เชฟก็คือหลังจากที่เราอ่ะมาประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ตก็คือพักการเล่นละครสั้นเพราะว่ามันประกวดไง
ว่าจะ
แล้วพอมาเก็บตัวก็ไม่ได้เล่นอีกเลยคือยาวเลยแต่วันนี้มีแก๊งละครสั้นมาเชียร์ด้วยนะ
โอ้
ใช่แก๊งละครสั้นที่มาเชียร์ด้วยให้กำลังใจ ถามว่าจะไม่กลับมาเล่นแล้วหรอ ขอเป็นคำถามเป็นจะมีเวลาหรอ
มันอาจจะเป็นหนึ่งใน รายได้ใหม่ของเรา
นี่ไงมีห้าบทครบพอดี
จะเกิดอะไร อ่ะเอางี้
นางร้าย
โอ้น้ำลายเลย
นางเอก
แม่เหรอ
เหรอ
เฮ้ยพูดเองนะ
จะเกิดอะไรขึ้นเพิ่มมิสแกรนด์ละคร
เออเกิดแล้วเกิดแล้ว
แต่เป็น แต่เป็นเวอร์ชันนี้
เออ
ไม่ไม่เป็นเวอร์ชันนี้
เวอร์ชันใหม่
เวอร์ชันนี้ สองพันยี่สิบห้า เท่านั้น จะบอกว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่าว้าวนะเพราะว่ากชเบลก็เติบโตจาก
ใช่
ของละครสั้นนะคะ พูดแล้วแบบน่าจะยาวว่า จะไม่มีกชเบลในวันนี้เลยถ้าไม่มีดอยแม่สลองสุดธรรมดา ที่ช่วย เปิดแสงเปิดแฟลชทำให้ประชาชนทำให้พี่น้องคนไทยทุกคนทำให้เด็กๆเยาวชนคนไทยตั้งแต่แบบ เขาเห็นเราเป็นตัวอย่างเห็นเราแล้วรู้สึกว่ามีความสุขเวลาดูเราทุกครั้งรู้สึกยิ้มได้หัวเราะได้ เรารู้สึกดีใจแล้วรู้สึกเหมือนเราได้ชาร์จแบตทุกๆครั้งเลยเวลาเจอเด็กๆเข้ามาแล้วกรี๊ดกร๊าดเรา เลยทำให้รู้ว่ามีคนรักเรามากขนาดนี้เลยเหรอดังนั้นขอย้อนกลับไปคำว่าบูลลี่นิดนึงว่าเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจคำพูดของคนอื่นในเมื่อคนที่รักเรายังมีอีกมากมาย ดีใจมากๆค่ะที่ นอกจากการได้เป็นนักแสดงแล้วเรายังได้ เป็น
มิสแกรนด์
อีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆแล้วอยากจะเป็นนางร้ายตลอดไป
เออ
ในดอยแม่สลอง
อ่ะสุดท้ายให้กชเบลแนะนำ title ใหม่ของตัวเองกชเบล missgrandthailand สองพัน พร้อมไหม
ใครอ่ะใครถือไม้ใครถือไม้จะจะยกมือไหม โอเค
ต้องยกมือไหม
อ่ะ
อันนี้ก็ได้
เออโอเค
โอ้ย
อ่ะอ่ะ
พร้อมมาห้าสี่สามสองไป
สรันรัตน์เผือกพิพัฒน์ Miss Grand Thailand
โอเค
ขอบคุณนะคะ
โอเค